สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าขอมานำเสนอหลักสูตรที่ฟ้าคิดว่าเหมาะกับทุกองค์กรที่อยู่ในสายงานธุรกิจโลจิสติกส์เลยนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าใครที่ทำขนส่งชิปปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่คำว่าโลจิสติกส์มักจะมีปัญหาเรื่องภาษี หรือมีอะไรที่มันไม่เหมือนกับธุรกิจทั่วๆไป เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจพิเศษก็ว่าได้นะคะ วันนี้มาพร้อมกับโพยเลยค่ะ เพราะว่าในวันที่ สิบ สิงหาที่จะถึงนี้นะคะ ฟ้ามีหลักสูตรอบรมเกี่ยวกับเรื่องเคลียร์เลยค่ะ ทุบให้หมดปัญหาที่เกิดจากภาษีธุรกิจโลจิสติกส์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวิทยากรมากความสามารถและประสบการณ์จริงๆนะคะ ตอบได้ทุกคำถาม แล้วครั้งนี้นะคะเป็นการอบรมในรูปแบบออนไลน์ได้ด้วย หรือจะมาที่ห้องก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลย แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น ถ้าท่านสมัครเรียนแล้วนะคะ สามารถเอาคลิปเนี้ยไปเปิดให้กับน้องๆที่ออฟฟิศหรือกลับมาเรียนซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ หัวข้อในการบรรยายนะคะ นอกจากการอัปเดตความรู้ใหม่ๆอยู่แล้วก็ตามนะคะ ซึ่งมีแน่นอนประเด็นนี้ ยังรวมไปถึงปัญหา ที่ทุกคนมักจะได้หลังจากสภาวะโควิด เพราะมันมีการเลื่อนมีการกำหนดเวลาระยะเวลาลดหย่อนภาษีหลายๆอย่างทำให้บางครั้งในการทำหรือชะล่าใจ เกิดการ delay การส่งเอกสารที่มีปัญหานะคะ แล้ววิทยากรยังมีตัวอย่างปัญหาอีกเพียบเลยค่ะ รวมถึงผู้เข้าอบรมสามารถนำประเด็นต่างๆ ที่มีประเด็นของบริษัทตัวเองหรือธุรกิจตัวเองนะคะ เข้ามาแชร์เข้ามาคุยสอบถามกันได้นะคะ ย้ำเลยนะจ๊ะเรียนแบบไหนก็ได้ และเรียนซ้ำได้ไม่จำกัดครั้ง อย่าให้เรื่องภาษีเป็นปัญหาหลักของสำนักงานคุณนะคะ เมื่อธุรกิจดำเนินไปได้ดี ต้องไม่มีเรื่องภาษีค่ะ จ่ายตรงจ่ายครบ ยังเกิดปัญหาต้องเคลียร์ต้องไม่เกิดปัญหานะคะ พบกันวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ